ตอนนี้ข้อมูลเรื่องการตลาดอะ เยอะมาก เรื่องการทำ personalize เรื่องการสร้างแบรนด์ เรื่อง segment เรื่องโซเชียลมีเดียคือทุกอย่างมันแบบประเดประดังเข้ามาเยอะมากเลยอะสมมติเราเป็นผู้ประกอบการอะ คนหนึ่งอะที่มีสินค้าอยู่แล้ว หรือว่ากำลังจะทำสินค้า แล้วเราอยากรู้ว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนดี โอเค เรารู้แหละว่าเราต้องทำ personalize นะ เราต้องสร้าง experience ให้ลูกค้านะ แต่ว่าเราจะเริ่มยังไงอะสมมติเรื่อง experience กับ personalize อะมันเกี่ยวข้องกัน เราวาง segment ของสินค้าเราอะตรงกับกลุ่มนี้พอดีอะถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยเขาซื้อของยังไงอะ เราจะได้เอาตัวเองอะ เข้าไปอยู่ในจุดที่ ลูกค้าอยู่ ถูกที่ถูกเวลา แล้วตอนนี้โซเชียลมีเดีย มันมีเยอะจนไม่รู้ว่าอันเนี้ยเรียกว่าโซเชียลมีเดียไหม Facebook เรียกว่าโซเชียลมีเดียไหม TikTok เรียกว่าโซเชียลมีเดียไหม Shopee เรียกว่าโซเชียลมีเดียป่ะ Lazada เรียกว่าอะไร พี่คิดว่าผู้ประกอบการที่เป็นแบบยุคเก่าอ่ะ แล้วเขาอ่ะต้องทำตัวเองให้อยู่รอดอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาหลักที่เขาเจอว่าเออเฮ้ยสินค้าเราขายคนกลุ่มเนี้ย แล้วเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนดี วันนี้ ถ้าเกิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อสินค้าของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่อย่างเช่น 18-25 ปี เราต้องไปศึกษาว่าคนที่เขาอายุ 18-25 ปีเขามีพฤติกรรมในการซื้อการใช้สินค้าเนี่ยยังไง แพลตฟอร์มไหนที่เขาใช้จ่ายเป็นหลัก แน่นอนวันนี้คนที่อายุ 18-25 เขาอยู่กับมือถือตลอดเวลา เหมือนเขาจะต้องเช็คตลอดเวลา Instagram TikTok มีอะไรใหม่ๆ มาอัปเดต เขาก็จะดูแล้วว่า เฮ้ย เขาอะอยากได้แบบนี้บ้างของมันต้องมี พอเขารู้พอเขาเห็นจากรีวิวบ้าง จากคนที่เขาติดตามที่แบบเป็น inspiration ให้เขาอะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะ แต่เขาไปตามคนที่มีวิถีชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับเขาแล้วเขาชื่นชอบ เขาอะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉัน ได้ใช้แบบนี้บ้างอะมันก็เป็นความสุขทางใจ แล้วพฤติกรรมต่อไปของเขาก็คือเขาก็จะไปดูว่าสินค้าตัวนี้มีวางขายอยู่ที่ไหน คน gen เนี้ย 18-25 ส่วนใหญ่เวลาช็อปอ่ะจะช็อปในเขาเรียกว่า marketplace ก็อย่างเช่น สีส้ม สีฟ้าชมพู สีดำเขาก็จะไปดูก่อนว่า เออสินค้าตัวเนี้ย รีวิวเป็นยังไง ได้รับการันตีจาก Marketplace แต่ละช่องนั้นไหม เป็นมอหรือเปล่า Best Choice หรือเปล่า มันทำให้เขามั่นใจว่าเขาซื้อสินค้าที่ของแท้อะไม่ใช่ของที่แบบผิดลิขสิทธิ์ที่สำคัญคือเขาจ่ายเงินปลายทางไง การจ่ายเงินปลายทางเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ บางทีคนที่ค้าขายยุคเก่าอ่ะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเงินมาของไป แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว คนเขาจะต้องเห็นของก่อนที่เขาจะจ่าย การเก็บเงินปลายทางเลยเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการนะคะ เวลาถ้าจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่บนออนไลน์เข้ามาขายของบนออนไลน์อ่ะ ทำใจไว้เลย ประมาณการให้ดีนะคะอ่ะทีนี้พอเรารู้ละว่า ลูกค้ากลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมการซื้อของแบบนี้ เราอะค่ะ ก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน Marketplace ต่างๆ ศึกษาเงื่อนไขว่า แต่ละช่องทางเนี่ยเขามีค่าธรรมเนียมอะไรบ้าง เขามีการจัดส่งแบบไหน เขามีอินฟลูเอนเซอร์ยังไง เขาไลฟ์สดยังไง ช่องทางของการขายตอนนี้นะ ที่มาแรงมากๆนะ ก็คือ Affiliate Affiliate เนี่ยเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้ประกอบการนะคะ มีคนไปช่วยกระจายสินค้า ยุคก่อนอะเราเอาสินค้าไปวางไว้แต่ละ channel แต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละ convenience store อะไรใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้เซลล์ เราไม่ต้องใช้กลยุทธ์แบบนั้นแล้ว เราผลิตสินค้ามาทำสินค้าให้ตรงใจ เอาสินค้าไปไว้ถูกจุด แล้วก็กำหนดค่านายหน้าให้กับ Affiliate หรือว่านายหน้าแต่ละคนตัวแทนแต่ละคนแบบนี้ แล้วก็ ดึงดูดให้เขาอะอยากที่จะมาเป็นนายหน้าของเรา ด้วยค่าคอมก็ดี ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพก็ดี ด้วยอินฟลูเอนเซอร์ด้วยการรีวิวก็ดีนะคะ มันจะเป็นการส่งสินค้าไปถึงหน้าจอ แบบเนี้ยส่งไปถึงเขาแล้วอะแล้วก็ครบ loop ตามที่ทีน่าบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันก็จะง่ายต่อการที่คุณจะมียอดขายเพิ่มขึ้น มันก็จะง่ายต่อการที่คุณ forecast ยอดขายง่ายทั้งหมดเลยในการทำการตลาด COD เป็นสิ่งสำคัญ